มุมแมลงนี้เป็นของเธอ Sivir นักรบสาวชูริมามาพร้อมกับ skin Blood Moon เป็นเจ้าของ skin สุดเท่ได้แล้ววันนี้ที่ PowerPay PowerPay ปลอดภัยไร้ refund ร้านกดเอง 100% ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามากับแชมเปี้ยน Sivir หรือซินเวอร์นะ ฮับฮับฮับ เฮ้ย เอาปะล่ะ จะเอาปะล่ะ ฮะ เคแฟดฮิวะ เราต้องใจแข็งอะ โซอี้เลือดเต็มเลย แย่แล้ว เลขหน่อยเลขหน่อย ไหนๆก็จะตายละ
First blood. You have slain an enemy.
จะตายเพื่อน จะตาย
You have been slain.
ถือว่าคุ้มนะ เราได้ first แล้วก็ jungle เขาตายด้วย เอาอะลีซิน เอาได้ไหมเอาได้ไหมอุ้ยสองตัวตรงนี้ เอาดิ
Enemy slain.
อู้
Double kill.
นึกว่าจะตายแล้วตอนแรก
Enemy slain.
สวยครับสวย ใน PC อ่ะ เราไม่ค่อยได้เล่นแล้วเว้ย Sivir แต่ว่าอุ้ย
Enemy slain.
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย
You have slain an enemy.
เฮ้ย ทำไรครับน่ะ
Double kill.
<laughs> เอา
You have slain an enemy.
เฮ้ยมาทำไมอ่ะ
Triple kill. You are on a killing spree.
หิวหิวหิว แล้วเขามาแบบนั้นทำไมวะ ตอนนี้ผมแบบฟาร์ม minion ไม่ค่อยเก่งอะผมก็เล่นเนี่ยเซียบีโอ้อะไรเนี่ยเต็ม โอ้ย โอ้ยเยอะไปหมด เยอะไปหมด
Ally slain. Killing spree.
เฮ้ย เข้ามาที่ เข้ามา มันเจ็บมากเลยนะ เวลาแบบยืนเป็นหมู่คณะอะไรเงี้ย แล้วมันก็ชิงก็มันดูเหมือนไม่มีอะไร แต่จริงๆมันมี เฮ้ย
Rampage. Double kill. You are unstoppable.
เฮ้ยแฟด
Enemy slain.
เกือบได้ละ ผมว่าตอนนี้ 1-4 ก็ ไหว
Enemy turret destroyed.
ถ้าไม่โดนซีซีนะ แบบอุ้ยใครโต
Rampage.
มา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 แล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาทางนี้ มาทางนี้
Ally slain. Shut down.
เฮ้ย ไปไหน
You're dominating.
จริงอยากเก็บป้อมเอาไว้นะ ให้เขามาฟาร์มต่อ เอา
Enemy slain.
เขาจะสู้ทำไม
Enemy turret destroyed.
ทำไมไม่กลับบ้าน เลือดนักสู้ โอเค
Your team has slain the dragon.
เฮ้ยนี่
Enemy slain.
เฮ้ย เอสเรียว
Enemy turret destroyed.
มาก คิวมันแรงมากเลยนะ เฮ้ย ว่าไงนุ่ม มาดิ มา มา อุ้ยแฟดกันใหญ่ โอ้ยเจ็บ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  โอ้ย ตีอยู่ ตีอยู่ เอา ใครก็ได้ไม้หมด
Ally slain.
ยิง ปุงมาดิครับ หิวเหรอ หิวเหรอ หิวก็เข้ามา หิวก็เข้า มา
You have been slain. Killing spree.
โถ่
Shut down.
ย เอสเร็วเล่นเว่นะ เช็คเช็คเช็ค โอ้ย เพื่อนมาแล้วล่อซื้อขนาดนี้
You have slain an enemy.
โอ้โห
Unstoppable.
ADC สายแหลม ADC ล่อซื้อครับตอนนี้ ตามไป โอ้โห
Enemy slain.
เจอติเอสเรียวเลือดหายไปอย่างเยอะเลยอะ นี่สินะเอสเรียวโอ้โห อนุภาพ AP กำลังไปนะโอ้โหเยอะจัด เยอะจัด รอหน่อยแทงให้หน่อยเดี๋ยวฟรีฟรี
Ally slain.
ฟ ร
You have slain an enemy.
ี
Double kill.
อ้า ว <laughs> เด้งติด
You are on a killing spree.
กำแพงแล้วก็ตัวระเบิดตุ้ม
You have been slain. Shut down.
ยังไงครับลีซิน อุ้ยแปะโดนแล้ว บินไปเลย เออ อุ้ย โอ้โห
Ally slain.
เซอร์ไพรส์ มา เอาดิ อุ้ยเสียง มากโคตร
You have slain an enemy.
เสียง
Double kill.
เฮ้ยนี่ต้องเอาตัว เข้าแล้วแบบ
You have slain an enemy.
ล่อซื้อสุดๆอะ
Killing spree.
ดูดมาดูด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  เอาไปตา เฮ้ย
Enemy turret destroyed.
ไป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  เนเนเน เน
Your team has slain the dragon.
เฮ้ย
Godlike.
ผมว่าแล้วมันต้องมีคนมา ไอ้จี๊ด ไอ้จี๊ดมาแล้ว
Ally slain.
แล้วมันได้ตามมาด้วยอะโห เฮ้ย จะมาด้วยกันใช่ไหมมาเลย มา ตบไล่กลาง ดงสิงใครไม่สิงนี่
You are on a killing spree.
สะใจสะใจ กลัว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 
Your team has slain Baron Nashor.
โอ้ยไปไหนดีอันนี้นี่นี่นี่ ขี้แตกเลยครับเมื่อกี้
Legendary.
มาแล้ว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 นี่นี่นี่อุ้ย
Rampage.
มา
Double kill.
อุ้ยขอโทษ
You are unstoppable.
โอ้โหโอ้โหลงไม่พักครับลงไม่พัก
Ally slain.
อุ้ยยากแท้วะ
Triple kill.
ควอต้า
You're dominating.
ควอต้าของฉัน เพนต้า
Enemy turret destroyed.
เพนต้าของฉันอยู่ไหนเฮ้ยนี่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  ไอเวนไอ เวนเวน
Enemy turret destroyed.
อย่าพึ่งเวน อูทันเปล่าวะเนี่ย
Quadra kill.
เฮ้ยมันมาแล้ว
You're godlike. Ace.
เฮ้ยโห
Enemy turret destroyed.
ผมไม่เฮ้ยผมได้
Pentakill.
เย้
Victory!
จบอย่างสวยงามนะกระตุกกระตุก <laughs> ร้อนร้อนร้อนจีและ MVP เกมนี้ผมแน่นอนนะครับโอ้โหตัวซีดมากเลยเพิ่งเห็นโมเดลชัดๆตัวซีดเลยอะ เก่งมากเพื่อนๆทุกคน